หิวข้าว แอลกินข้าวแต่เช้า อาการตอนนี้ตัวเย็นลงแล้ว เมื่อคืนนี่ร้อนหลายว่ามันไฟ
น้ำอุ่นๆนะ
อันนี้ยาหลังอาหาร
เอ้ยอันเล็กเอง เอากล้วยมาเสียบดิ
ไม่ไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
เสียใจไง
จะทำไม
จะเจ็บนะ
ทำอย่างนี้
มันจะความลูก
อืม
อาหารก็อร่อยมากเลย
ใส่มะนาวไหม
ไม่
เอาไม่ใส่อ่ะ อันนี้กินไหม
ไม่
โกโก้ทำไมไม่กินอ่ะ
นี่
กินโกโก้ตอนเช้าไง
ไม่ไม่ไม่ ไม่อยากกินโกโก้ อยาก
อืม เสียบนี่นะ แบบนี้ เอาช้อนตักเลยเอาช้อนเนี่ยตัก อืม กิน วันที่สองแล้ว รอให้ไข้หายดีก่อนแล้วค่อยกลับ
ไม่
น่าจะนอนอีกหนึ่งคืน
หายขาด หายขาดก่อน ก็
ว่า
หมอเพราะว่าถ้าไข้ขึ้นอยู่จั่งซี้ก็
ยาม
หนึ่งคืนแล้วอีก3 คืน4 คืนบ่ฮู้เพราะว่าไข้มันขึ้นยามมื้อคืน มันยามมื้อเช้าบ่ขึ้น ยามกลางวันบ่ปานใดกลางคืน เพราะว่า ตามสุดต้อง2 ถึง 3 มื้อ เขาเรียกว่าไข่น้ำปะไข่ป่าไข่ป่าถึงน้ำธรรมชาติมันจะนี่ ตรวจเบิ่งแล้ว บ่มีหยัง ร่างกายปลอดภัยไม่มีสารพิษไม่มีอะไร เลือดก็ปลอดภัย
ตรวจเลือดตรวจทุกอย่าง
ไม่มีเชื้ออะไร
ตรวจเชื้อโควิด ตรวจไข้หวัดใหญ่
ตอนนี้เหลือแต่เชื้ออย่างเดียว
ตรวจไข้ เลือดออกไม่มี
แต่เหลือเชื้ออย่างเดียวที่มันไม่หาย ใช่ไหม เชื้อขี้ดื้อ <laughs> เชื้อขี้ดื้อนี่ไม่หายเลย
พ่อนอนหลับให้สบายนะ
เออหลับพ่อหลับให้สบายไม่ต้องเป็นห่วงนะ
พ่อนอนหลับให้สบายนะไม่ต้องเป็นห่วง
เออมีแม่ดูแลอยู่
แม่ดูแลอยู่
หลับตาซะ
หลับตาซะ
ต้องกินน้ำซุปด้วย มีวิตามินโกโก้
ซดกิน น้ำซุป
โกโก้เลยดี
น้ำซุปก็ไม่เคยกินเลย
จะกินน้ำซุปแล้วจะได้แข็งแรง ไม่มีอะไร
พูดจริงๆนะ
กินนะเดี๋ยวแม่ไปชง ไมโลมาให้กินต้องกินนะลูกนะ
ครับ
จะได้ออกโรงพยาบาลเร็วๆ
ครับ
พ่อถามครูแล้วจะสอบแล้ว
ทดสอบอะไร
จะสอบขึ้นชั้นป.2 ไง
จะสอบจะขึ้นป.2แล้วดีใจไหม
ได้ดีใจ
ดีใจต้องสอบให้ได้นะ
อยากขึ้นป.3
โอ้ยป.2ก่อนเธออย่าข้ามสิ
อยากจะขึ้นป.2
อร่อยมากเลยลูกสุดยอดเลย
ได้ขึ้นป.2แล้ว
ได้ขึ้นต้องสอบให้ได้สอบไม่ได้
2/2น่ะ
สอบไม่ได้ก็ไม่ได้ขึ้นนี่กินเต้าหู้ด้วย
ก็2/2 เด้อ
กินเต้าหู้กินผักด้วยนะคะ
เอากูนะ
เอากาแฟไหมคะ
เอากินลูกกิน ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนเด้อที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอด นะครับขอบคุณหลายๆ ที่สงสารน้องเฮงเฮง เนี่ย เป็นคืนที่สองแล้วก็ปลุกน้ำเกลือกับ2กระปุกแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ
สองกระปุกครึ่ง
น้ำเกลือด้วย
ยาฆ่าเชื้อ มื้อนี้ก็มาอีกกระปุกหนึ่ง น้ำเกลือก็มาแล้วกระปุกใหม่ หมดไปแล้ว1กระปุก เมื่อคืนนี่โตฮ้อนว่ามันไฟไปจับ หมอมาเช็ดหมอก็เก่ง เช็ดเอาจนเย็นกับหม่อง
ถ้าเด็กน้อยถ้าไม่อยากให้มันไข้จะต้อง
ดูแลดี
ถ้าหากตัวร้อนที่บางคนบ่เคยเลี้ยงเด็กน้อยเนาะ ก็ต้องบ่ต้องห่มผ้าให้ปิดหน่อยๆ ห่มแล้วไข้จะขึ้น ถ้าผู้ใดเคยเลี้ยงแล้วก็สิรู้ เอา สันทาลูกพี่ กินให้สบาย
ฉันชอบสบายนะ
เออ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ครับ
หลับให้สบายนะ
โอ้ไม่ต้องให้พ่อหลับให้สบายหรอก ให้แม่หลับไปเถอะ
ไม่ได้ ไม่ต้อง
พ่อหลับเถอะให้พ่อหลับเถอะเถอะ
ไม่พูด
กินต้นหอมด้วย
เห็นตัวมันก็มันเขียวค้างไง
กินตัวผิวขาวนะกินหลายๆจะได้สลาด มันขาประหยัดน้ำ
ทำไมมันเห็นก็เคยกินต้นหอมนะ
กิน
กินแล้วฟันขาว
กินให้แข็งแรงนะลูก
อันต้นหอมก็กินได้เลย
ครับจะได้ไปเรียนจะได้สอบ
นี่จะสอบป.2แล้ว
อร่อยมาก
แต่ได้ขาดเรียนน่ะ ครูบอกถ้ามาไม่ทันก็ จะให้สอบคนเดียว เพื่อนเขาจะสอบแล้ว
คนเดียวเหงานะต้องสอบกับเพื่อนนะลูก
เดี๋ยว
วันจันทร์สอบ
วันอังคารล่ะ
วันอังคารก็สอบ วันพุธก็สอบ วันพฤหัสก็สอบ วันศุกร์ก็สอบ
เราต้องเอาขึ้นที่สองปสองให้ได้นะลูก
อือฮึ
ไม่นั้นอายคนนะ <laughs> อยู่ปหนึ่ง2 ปีไม่ดีนะครับ
ไม่อยากไปปหนึ่ง
ไม่ต้องเข้าปสองนะอายคนนะครับ
อือฮึไปปสอง
มันจะเสียชื่อนักร้องนะ
มันจะไปปหนึ่งสองสาม
กินดีๆเนาะกินดี
ขอบคุณ พ่อแม่ FC ทุกคนหน่อยครับ
ๆขอบคุณสิครับ
ขอบคุณครับ
เอาตักน้อยๆก็ได้เอาใส่ใส่
ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจมากมายเลย
อ่า
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงลูกชายนะครับ
อืม
เดี๋ยวเฮงๆออกไปเฮงๆก็ไปเล่นคอนเสิร์ตให้ดูนะครับ
เขาปัดเพิ่มควันเสือเลย ก็เขาเปิดวันสื่อนะ
ครับผม
เอาไว้แค่นี้ก่อน
เอาไว้แค่นี้ครับพี่น้อง
บ๊ายบา
FC ทุกคน
ย
อะไรลูก
ครับ
ลูกเสยละ